ดีแหละ
สวัสดีครับ พวกผม mawsao นะครับ
โอ้ baby มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนถึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเธอจริงๆ
วันนี้พวกเราจะพาไปทัวร์เที่ยวกันที่ใจกลางเมืองกรุงเทพนะครับ
เฮ้ยที่ไหน
ที่
ใจกลางเมืองกรุงเทพที่มีแต่ความวุ่นวายนะครับ
เฮ้ย
ใช่แต่คนก็วุ่นวายครับ
ผู้หญิง
เพื่อนผมเนี่ยวุ่นวายคิดถึงปาร์ตี้ปาร์ตี้อะไรก็ไม่รู้
น่าไงไม่เกี่ยวอย่าเอามาอย่าเอามาพัวพัน
ไปครับเรา นี่ครับ ไปกันตอนนี้เราก็อยู่ที่ข้าวสารนะครับ
ขับรถ
พามากิน
หาอะไรแดก
อาหารข้างทางเห็นว่าพี่เอกบอกว่าอร่อย พวกเราก็เลยพามากิน
อร่อยครับอร่อยร้านนี้
ดูครับดูคนเยอะมากครับ
คนเต็มร้านนะครับพูดจริง
เดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับ
ตรงวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
เราบอกผิดครับตอนตอนนี้อยู่บางลำพู
ที่บาร์ลำพู หิวนะหิวนะ
รอกำลังรอข้าวอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่รอข้าวครับแต่ไม่กินสักทีเซ็งมากเลยเนี่ยหิวก็หิว
แต่เหี้ยเพิ่งมา
น้ำตาจะไหลเนี่ย
ทำไมวะ
ไอ้นี่หายเท้าอ่ะ
มาครับแฝดนรกนะครับวันนี้เอาที่ชูควยน้องครับ
เฮ้ย
เอาละครับผม
ชี้หน้าเลยอ่ะ
ชี้หน้าด้วยครับ
อันนี้ครับเราได้เมนูแรกมาแล้วครับคือต้มยำอะไรนะคุณเอก
ข้าวเปล่ามาแล้วครับต้มยำ
ต้มยำกุ้งน้ำข้น
กุ้ง
ต้มยำกุ้งน้ำข้นครับเป็นเป็นเมนูเด็ดของทางร้านเลยนะครับเนี่ยเขาหอมอ่ะดมแล้วรู้สึกหวานหวานเลยอ่ะ
น้ำตก นะบอลบอลมาที่กู
โอเคครับ
ข้าวข้าวเคี้ยวไปน้
แต่ว่าไม่มีช้อนเราก็ต้องใช้มือจกแดก
เฮ้ย
ไม่สัตว์ยัง
อย่างนี้ นะครับ
เมนูของคุณ
อันนี้ก็เป็น ยำหอยแครงครับผมชอบกินทุกที่ที่มียำหอยแครง
อืม
มันจะเป็นรสชาติแบบ
หอยนะครับ
รอโอกาสนี้มานานแล้วกูรู้
สาธิตการกินโซชักหนึ่งชิ้น
ครับด้วยเฮ้ย
อืม
ไข่เจียวเนี่ย
อ่าเขาให้
ใครสั่งไข่เจียววะ
โอ
ครับ
ไป
้
เมนูเมนู
กันมาครับไข่เจียวหมูสับครับ ทำจากหมูแท้ๆหมูหมูนี่หมูอะไร
สับละเอียดอ่ะ
หมูจากคอกไหน คนลุมปตะ
ร้อนๆเลยนะครับ
ไข่ที่ครอบมาจากไก่เนี่ย
คุณเอกครับชิมชิมสักหนึ่ง
ไก่อะไร
ไก่
หนึ่งคำ
ไก่แจ้มั้ง
ไอ้กินตัวอย่างกูเลย นี่ครับไข่เจียวแท้ๆต้องเหนียว
ทำไมอ่ะ
อร่อยวะ
จานหนูมา
น่ะน่ะ
ตักเข้าปากเลยครับ งาบเข้าให้
นี่ครับกะเพราหมูกรอบของร้านร้านไหนไม่รู้ครับ
อืม น่ากินนะครับ ดู
ครับ
ดูกันเอง
มันเป็นทีเด็ดครับมันเป็นทีเด็ดดูครับ
อร่อย อร่อยร้านนี้แก่ไปแล้วครับ
กินมัน
นี่ครับ เดี๋ยวเก่งจะกินโชว์ครับผม
ไอ้แกะเป็นไง
หมาไม่แดก
แล้วมึงแดกมา
งาบเข้าให้ อือ
<laughs>
สุดยอดครับแม่งโคตรหมูเลยสัตว์
มันหมูไงไอ้เหี้ย
รสชาติหมูเต็มๆเลยครับ
ครับ นี่ครับล่าสุดเลยครับเขาเรียกว่าปลาอะไรวะ
ปลาราดพริก
ปลาผัดพริก
ปลาปลาผัดพริกเออมันเป็นที่เด็ดของร้านนี้อีกแล้ว
เออ
น่ากินมาก
น่ากินมากนะคุณหลุยจะกินให้ดูเป็นตัวอย่างครับ
อะไรวะ
อ่าแต่ไป
ดูครับ ผิด
อ๋อ
งาบเข้าไป
ผัดแรก
อร่อยมากเลย ปวดหัวยิบหายเลย
<laughs> ได้เลย
ไอ้สัตว์
มึงไม่น่าตัดผมไปเลยผมมันบางๆอ่ะ
ตัดตรงอะไรวะ กระโหลกยุบเลยตบไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอเคครับ เรากินข้าวกันก่อนเราค่อยว่ากันอีกทีครับ ของข้าวเสร็จแล้วมากินของหวานครับร้านป้าพันธุ์นะครับ
เออ
ทำนี้กัน
อ่า
อร่อยอะไรเนี่ย
อันนี้แนะนำเลยครับโอนตินทีเด็ด
อร่อยครับ
นี่เด็ด
จ่ายตังค์ด้วยดิ
แต่ค่อยจ่ายกินก่อน
ไม่มีใครจ่ายตังค์
เนี่ยกูกินให้ดู
อ่า
อร่อยพี่ ไอชิมดิ
แม่งทีเด็ดจริงๆมึงลองกินดิ
มานะ
อืม
หวาน
มาได้อยู่
โคตรหวานเลย
จริงดิตัวเองตลอด
แนะนำครับมาซื้อร้านป้ากันเยอะ
ครับ มาซื้อร้านนี้กันได้ครับที่ที่ไหนวะตลาดบางลำพูครับร้าน
นักชงมืออาชีพครับ
ป้าพันธุ์ครับนักชมมืออาชีพดู
ที่นี่นักชงมืออาชีพ
ๆอ่า
ปะ
ครับเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันด้วยนะครับวันนี้กับพวกเราแก๊ง mawsao
ตอนนี้เราก็ถึงวัดกันแล้วนะครับ อยู่ที่วัดวัดโพครับ
วัดอะไรครับ วัดพอวัดเต็มๆวัดชื่อวัดอะไรครับ
ดูครับรอบข้างนี่
ไม่ฟังเลย
มีแต่มังคุดครับ
ลำไยเฮ้ยฝรั่ง
เอ้ย
ที่หลุยบอกเมื่อกี้ครับเราอยู่ที่วัดเชตุพนวิมลมังคลา
พูดอย่างนี้ถึงจะถูก
หรือว่าวัดโพครับสั้นๆชาวบ้านเรียกคนธรรมดาเรียกว่าอะไร
รามนะครับ ใช่ครับ นี่ครับ เราไปเดินทางมาถึงก็เหน็ดเหนื่อยครับดูเพื่อนดูเพื่อนครับดูเพื่อน
ใจที่ไหน นั่งปากห้อยเลยครับ
ชาวบ้านเรียกวัดโพนะครับ
แล้วคนปกติครับ
ฮะ
ดูบรรยากาศรอบๆ
วัดก็วัดโพครับวัดโพ
บรรยากาศรอบๆ
จะเอาอะไรครับ
ดูครับ
เปล่า
จะเอาอะไรอ่ะ
เป็นไงครับ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยดีกว่าครับ
สวยงาม
ครับผม
เครื่องแบบ ที่ดูดี
นี่ครับเป็นห้างฤาษีต่างๆใช่ป่ะครับพี่หลุย
ใช่ใช่คือสีมาดูได้ครับ
เป็นแหนมพวกพวกพวกแผ่นไทยครับดูดิ ดูดิครับ
มีทุกท่านี่ครับยากไม่ใช่ท่า
มีทุกท่าเลย
ดูนี่ครับฤาษี
ผัดผักใช้ตรงนี้ทั้งท่อน
นี่มันต้นไม้เฮียเสลดทางพรอ่ะ
ประกันสังคมประกันสังคม
พูดไม่พอผมไม่เกี่ยว เรื่องนี้กูจะไม่ยุ่งนะ
กูเขี่ยเสียงดังไม่เกรงใจพวกกูเลย
ให้เกียรติพวกผมบ้างครับอยู่ในวัดนะครับ
การคุยโทรศัพท์ในที่สาธารณะนะครับ
เฮ้ยเดินไปเลยวะ
ครับเราไปดูข้างในกันต่อครับ
ครับผม
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่
วัด
วัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำบุญกันก่อนนะครับ
โบสถ์ไหว้พระ
ในวันนี้
ไหว้พระ
เข้าไปไหว้พระกันสักนิดหนึ่ง
ซูมเลยซูม
ฉันมองไปยังอนาคตที่มี
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นพวกสถาปัตยกรรมของ
ใช่แล้วครับ
ประเทศจีนนะครับ ก็มีพวกเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้สม
ยักษ์พวก พวกเป่าวันจิน
ใช่ดูครับ
แคะขี้มูกเฉย
โจโฉครับ
แตกทับเรือ
ดูเขาก็รู้แล้วว่ายาวขนาดไหน
จับหนวดด้วยหนวดเนี่ย
ทะเลทะเลเลยไม่ใช่หรือเปล่าครับ
เล่นเอาไม่ใช่อ่ะ
แต่ไปดูพระครับ
อันนี้ก็เป็นสัตว์สัตว์ของทางประเทศจีน
เขาว่ากันว่านะครับวัดนี้ตอนกลาง
คืออะไรครับ
สิงโต
คืน
นี่แหละครับที่เขาเชิดสิงโตกัน
สิ่งเหล่านี้เขาจะตื่นขึ้นมาปกป้องวัดนี้
ตื่นมาทำไมครับ
ฮะไม่ง่วงไง
ปวดฉี่
โอ้
ปวดฉี่หรือปวดเยี่ยวเปล่า
เฉย
แต่เราไปดูทีเด็ดเลยครับไปครับตามไปครับ
อะไรครับที่มันนี้
คืนที่ฟ้าคะนองเมฆตะโกนร้องครวญคราง ใช้ไหลยืนคอยที่ริมทาง คอยหนุ่มเมืองกรุง ฝนที่พัดกระหน่ำ เหมือนกำลังย้ำสัญญา ไม่นานไม่เกินฝนกันยา เขาจะมาขอเธอ ก็ได้แต่เมื่อและมองดูวันแล้วเวลา
ครับคือพระนอนที่น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ที่รู้คือสวยมากครับ
ผ่านไว้ใช้ไหลเริ่มวัน กับสัญญาที่ไม่เคยจริงหลอ
คือพระนอน
กลวงฝันที่เธอฝากเสียดายสัมพันธ์สวา
ของที่วัดโพ ก็กลายเป็น ชื่ออย่างที่เคยดูกันมา
ที่ยอมแลกไป
ใครไม่เคยมาก็ดูไว้นะครับ
เพียงตอนคอยหวานและขันหมากสัญญาเสียงยังกังวานอยู่ในหัวใจวิวา
น่าจะมาสักครั้งหนึ่ง
ไร วี่แวว
ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา ตักบาตรร้อยแปดครับ
เหมือนจะไม่ฉลาด
ไปแล้วครับ
คนประจานเรื่องสมยอม แต่ใช้ไหลเชื่อในสัญญาปลอม ว่าเขาจะหวนมา แล้วเวลาก็ผ่าน จนชาวบ้านต่างรู้ว่า
ครับ
วันนี้ก็จบคลิปแล้วนะครับ เราก็มาสิ้นสุดกันที่วัดโพนะครับ วันนี้ได้อะไรบ้างครับพี่เอก
อ่าอิ่มท้องครับ
เมื่อคอยที่เดิม
ใจครับ
ปูได้อะไรปูได้อะไรบ้างวันนี้
ได้เหี้ยเลย
ฝรั่งไหมอ่ะชอบฝรั่ง
มองดู
เห็นฝรั่งที่อืมอืมอืมในวัดในวาไม่สนเลย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้บาบา
ยังมีสิ่งสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยเราอยู่
ตา
ถ่าย
ที่วันวันทวนไว้ใช้ไหลเริ่มวัน
ไปแล้วแต่นกแดกหัวไม่หมดแล้ว แล้วความวัดโพด้วยถ่าย
ก็ผมว่า
สัญญา
กลับเนี่ย
อยากให้มาเที่ยวเมืองไทยกันเยอะ
ที่ไม่เคยจริงหลอ
ประเทศไทยอ่ะเจ๋งสุดแล้ว ไม่ต้องไปเราต่างประเทศอะมาเที่ยวประเทศไทยกันให้หมดก่อนเถอะ
บอกอย่าไปต่างประเทศแล้ว
Amazing Thailand Amazing Thailand
เออ
สยามเมืองยิ้มครับ
ใช่ ใช่
สยามเมืองเยิ้มครับ
ยังไงก็เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย พอแล้ว
ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยครับพวกแก๊ง mawsao ครับ รอติดตามพวกเราได้ครับ
ตอนนี้เราก็ถึง
ของข้าวเสร็จแล้วมากินของหวาน
ตรงวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ไอ้นี่หายเท้าอ่ะ